はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso ทู New Genesis นะครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงตัวตู้กาชา SG กันนะครับแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มาสุ่มนะ ผมแค่อยากจะมาบอกถึงจุดที่มันมีความแตกต่างจากครั้งก่อนแล้วก็มาเตือนๆกันนั่นเองนะครับอ่าเราก็ทำการเปิดหน้าเมนูขึ้นมา มาดูที่หัวข้อ Shop แล้วก็มาดูที่หัวข้อที่ สอง ที่เป็น Scratch หรือก็คือตัวตู้กาชานะครับ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยก็ได้มีการอัปเดตตัวตู้ SG เข้ามาแล้ว ซึ่งก็คือจะเป็นตู้นี้นะครับที่มีชื่อว่า Refined Form ตู้ Refined Form นะครับเป็นตู้ที่อัปเดตเข้ามาเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันยี่สิบสอง แล้วก็จะอยู่ไปจนถึงวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันยี่สิบสอง นะครับ หรือก็คือมีระยะเวลาประมาณสัก สี่ สัปดาห์ ซึ่งตัวนี้นะครับมันเป็นตู้ที่นำชุดที่ชนะการประกวดจากฝั่งของ pso ทู มาทำการ remodel ใหม่ให้มันเป็นแบบเวอร์ชัน New Genesis นั่นเองนะครับ ซึ่งก็คือจะเป็นชุดที่เห็นตรงหน้าตู้ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเรื่องของตัวชุดของฝั่งชายก็คือจะเป็น สอง อันนี้นะครับ ก็คือจะเป็นชุดที่มันเป็นเสื้อโค้ทที่แบบเป็นชิ้นส่วน โอ ยู แล้วก็จะมีชิ้นส่วน บี เอ ที่ไม่ได้มีการใส่เสื้อ สอง อันนี้นะครับ ที่จะเป็นของฝั่งชายนะ แล้วก็ของฝั่งหญิงเนี่ยก็คือจะเป็น สอง ชุดนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตัว bunny suit แล้วก็จะมีชุดที่เป็นโซฟิตหรือก็คือเป็นชุดของอาประจำคลาสลัสเตอร์ที่อยู่ในฝั่งของ pso ทู นั่นเองนะครับ อันเนี้ยคือชุดที่ชนะการประกวดแล้วก็ได้กลับมาในโลกของฝั่ง New Genesis แล้วก็แบบเป็นเวอร์ชันที่ remodel ให้มันเป็นของเวอร์ชันนี้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ อันนี้คือของใหม่ที่เข้ามาในครั้งนี้นะ ซึ่งตัวนี้นะครับมันจะมีความพิเศษตรงที่ว่าของที่มาใหม่ในตัวตู้ SG ตามปกติเนี่ย เวลาที่มีการอัปเดตตู้ SG ตู้หน้าเข้ามา ของเก่าๆอ่ะมันก็ยังตามไปอยู่นั่นเองนะครับ แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นข้อยกเว้นที่มันจะอยู่แค่ตู้นี้เท่านั้นนะครับ ซึ่ง list item ที่จะไม่ได้ไปต่อในตู้หน้าเนี่ยก็จะเป็นตามนี้เลย ก็คือจะประกอบไปด้วยชุดของผู้ชายที่บอกไปเมื่อกี้นี้เลยนะครับ ก็คือจะเป็นชุดส่วน โอ ยู แล้วก็ชุดส่วน บี เอ ทั้ง หก อันนี้นะครับ มันเป็นชุดที่จะไม่ได้ไปต่อในตู้หน้านะ ถัดมาก็จะเป็นของฝั่งหญิงที่จะเป็นชุด bunny suit ทั้ง สี่ แบบเลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นชุดโซฟิตทั้ง สี่ แบบอันนี้ ก็คือจะเป็น โอ ยู สอง แล้วก็ บี เอ สอง อันนี้เนี่ยก็คือจะไม่ได้ไปต่อในตู้หน้านะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวทรงผมกันบ้าง ทรงผมที่ว่าเนี่ยก็คือจะเป็นทรงผมที่เป็นของตัวชุดเซตโซฟิตนั่นเองนะครับ กับตัว Enso Fish Hair อันนี้นะครับเป็นทรงผมที่จะอยู่แค่ตัวตุ๊กตาตู้นี้เท่านั้นนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัว Body Paint มันจะเป็น Body Paint ที่จะมีชื่อว่า uh, Simple Type B กับ Simple Type แบบตามปกตินะครับสองอันนี้คือ Body Paint ที่จะอยู่แค่ตัวนี้เท่านั้น แล้วก็อันสุดท้ายก็คือจะเป็นชิ้นนี้นะครับ มันจะเป็น Accessory นะ มันจะเป็น Ruletto Proji นะครับ หรือก็คือเข็มกลัดที่มันจะมีการเปลี่ยนไปตามลายสติกเกอร์ที่เรามีการใช้งานนั่นเองนะครับ ไอเทมเหล่านี้เนี่ยคือไอเทมที่จะอยู่แค่ตู้กาชาตู้นี้เท่านั้น แล้วก็พอไปถึงอัปเดตตู้หน้าปุ๊บไอเทมเหล่านี้มันจะไม่ได้ตามไปนั่นเองนะครับ แต่ว่าที่เหลือเนี่ยยังคงตามไปอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นชุดหุ่นของตัวชายเอยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับชุดของ ไอ พี ซี ดาเลเดฟูเนี่ยก็ยังคงตามไปในตู้หน้าอยู่นะครับ แต่ว่าที่พูดถึงไปเมื่อกี้นี้เนี่ยมันจะไม่ได้ตามไปในตู้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นหากว่าใครที่ต้องการเนี่ยก็อย่าลืมทำการสุ่มกันด้วยนะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตู้ที่จะมีเรื่องของตัว Step Bonus เหมือนกันนะครับ สำหรับตัว Step Bonus ก็อย่างที่เคยพูดถึงกันไปในครั้งก่อนนะครับว่ามันคือระบบที่ถ้าหากเรามีการสุ่มตัวตู้กาชาตู้นี้เอง แล้วก็มีการสุ่มจนครบ สิบ ครั้ง ยี่สิบ ครั้ง แล้วก็ สามสิบ ครั้งนะครับ มันจะมีการเพิ่มอ่าเปอร์เซ็นต์การออกของตัวไอเทมที่มีการเขียนว่า อิจิโอชิหรือก็คือไอเทมที่แบบเหมือนกับเป็นไอเทมแนะนำนั่นเองนะครับ ซึ่งจะสังเกตได้จากตัวไอเทมเนี่ยมันจะมีตัวสีเขียวอยู่ข้างหน้าอ่านี่ครับ อันนี้ถ้าหากอันไหนก็ตามที่มีโลโก้นี้ขึ้นมาข้างหน้า มันจะมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ที่มากขึ้นนะครับ อย่างเช่น ถ้าถ้าเป็นตัวชุดโซฟิตเนี่ย โอกาสออกตอนแรกนะครับ มันอยู่ที่ สองจุดหนึ่งสี่สามสองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แต่ถ้าหากว่าเรามีการ step up ปุ๊บ จาก step หนึ่งกลายเป็น step สองอ่ะตอนนี้จากเมื่อกี้ สองจุดหนึ่งสี่ ก็จะกลายเป็น สองจุดเจ็ดแปด นั่นเองนะครับ ก็คือมันจะมีการเพิ่มขึ้นมานะ แต่ว่าไอเทมตัวอื่นที่ไม่ได้มีการติดโลโก้สีเขียวอันนี้ มันจะลดเปอร์เซ็นต์ลงไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวกลับไปดูอีกรอบนึงนะ กลับไปดูอีกรอบนึง อ่ะอย่างเช่นอันที่อยู่ข้างบนตัวชุดโซฟิตอันนี้นะครับ ก็คือจะเป็นชุดบันนี่ ชุดบันนี่เนี่ยโอกาสออกคือ สองจุดหนึ่งสี่ ใช่ไหมก็คือเท่ากับตัวโซฟิตตอนแรกเลย แต่ว่าพอมีการ up step ปุ๊บ จาก สองจุดหนึ่งสี่ มันจะกลายเป็น สองจุดหนึ่งสอง นะครับ ก็คือเปอร์เซ็นต์มันจะลดลงนะ หมายความว่าถ้าหากเรามีการ up step เนี่ย เรื่องของตัวไอเทมที่มันมีการติดโลโก้สีเขียวแบบแนะนำอันนี้ จะมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นมา แต่ถ้าหากเป็นตัวอื่นเนี่ย ก็จะมีการลดลงไปเล็กน้อยนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องกับตัว step up ที่มันจะต้องแบบมีการสุ่มตัวตู้กาชาเองนะแล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับของโบนัสที่ถ้าหากว่าเรามีการสุ่มจนครบตามจำนวนแล้ว ก็จะมีการได้รับของรางวัลตามนี้ไปนะครับ ก็คือถ้าหากว่าเรามีการสุ่มจนครบทั้งหมด ห้า ครั้ง จะได้รับเป็น accessory ที่เป็นหูกระต่ายแบบเป็นหูตกแบบนี้นะครับ สุ่มครบ สิบ ครั้งจะได้เป็นบัตร อาร์ เอ็น Color Change Pass สุ่มครบ สิบห้า ครั้งจะได้เป็นหูกระต่ายเหมือนกัน แต่ว่านี้เนี่ยจะเป็นหูกระต่ายที่มันจะตั้งขึ้นมานะครับ สุ่มครบ ห้า ครั้งเนี่ยได้แบบตกนะ แบบ สิบห้า ครั้งได้แบบเป็นตั้งขึ้นมานะครับ สุ่มครบ ยี่สิบ ครั้งจะได้เป็น N Augment Success Rate บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สุ่มครบ สามสิบ ครั้งจะได้เป็นตัวท่า hand pose นะครับที่มันจะเป็นเนโกโนเทะหรือก็คือท่ามือแมวนั่นเอง แล้วก็ถ้าหากว่าสุ่มจนครบ สี่สิบ ครั้ง แล้วก็ สี่สิบ ครั้งต่อจากนี้ไป เราจะได้รับบัตรใบนี้นะครับ มันคือ Refined Form Ticket หรือก็คือบัตรที่เราสามารถใช้ในการดึงไอเทมชิ้นไหนก็ได้ จากตัวตู้กาชาตัวเนี่ยไปได้เลย หนึ่ง ชิ้นนั่นเองนะครับ ก็คือให้เราทำการถือบัตรใบนี้ แล้วก็มากดที่ตัวปุ่มด้านล่างขวาตรงนี้นะครับ คืออันนี้ถ้าหากว่าใครมีการถือบัตรแล้วนะ จะสามารถกดตรงนี้ได้ ซึ่งมันจะเป็นการที่เราสามารถดึงไอเทมที่ต้องการเนี่ยไปได้เลย หนึ่ง ชิ้นนั่นเองนะครับ ก็คือถ้าหากว่าเอ้ยเราขาดอะไรชิ้นไหนไปเนี่ย ก็คือสามารถกดไปที่ไอเทมตัวนั้น แล้วก็สามารถหยิบไอเทมเนี่ยไปได้เลยนั่นเองนะครับ อันนี้คือวิธีการใช้งานตัวบัตรนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือบัตรใบนี้นะครับ Refined Form Ticket นั้น มันคือบัตรที่มันจะมีการแจกให้อยู่ หนึ่ง ใบด้วยนะ แต่ว่าจะอยู่ในตัว Mission Pass นะครับ อ่าแล้วก็ออกมาข้างนอกหน้าเมนู มาดูที่ตรงหัวข้อ Mission Pass นะครับ ก็คือกดหน้าเมนูกด R แล้วก็กด Shift มันจะมาที่ตัว Mission Pass ได้ ซึ่ง Mission Pass ตอนนี้นะครับ ก็มีการอัปเดตแบบซีซั่นใหม่เข้ามาแล้วก็คือจะเป็นในซีซั่นที่ หก นะ ซึ่งในซีซั่นที่ หก นี้นะครับ ถ้าหากว่าเรามาดูของรางวัลที่ tier ที่ ยี่สิบ หรือก็คือช่องที่ ยี่สิบ นะครับ ตรงแถวสีทองเนี่ย มันจะมีบัตรใบนี้อยู่ด้วย ก็คือจะเป็นบัตร Refined Form Ticket นะครับ ก็คือบัตรตัวเดียวกับเมื่อกี้นี้เลยนะ ก็คือถามว่าใครที่มีการเล่นตัว Mission Pass ก็จะได้รับบัตรใบนี้ด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นของรางวัลที่อยู่ในแถวสีทองนะ ซึ่งแถวสีทองเนี่ยก็คือจำเป็นต้องมีการกดใช้งานตัวบัตรทองด้วยนะครับ ซึ่งก็จะขายอยู่ที่ตัวร้านค้า เอส จี Shop นะ เอ ซี เอส จี Shop เลือกมาที่ เอส จี Shop แล้วก็เลื่อนลงมา ก็จะเป็นไอเทมตัวนี้นะครับ End Mission Go Pass หรือ End Mission Pass Go มันคือบัตรที่เราสามารถปลดล็อกแถวสีทองของตัว Mission Pass ในซีซั่นนั้นได้นั่นเองนะครับ ก็จะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อย เอส จี นะ แต่ว่าถ้าหากใครที่มีการใช้งานสิทธิ์ของตัวพรีเมียมอยู่นะครับ มันจะปลดล็อก auto เลยนะ อย่างเช่นตอนเนี้ยผมมีการใช้งานด้วยกับตัวพรีเมียมอยู่นะครับ เวลาที่มาดูที่ตัว Mission Pass เนี่ย แถวสีทองก็จะมีการปลดล็อกมาให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ ที่เหลือแค่ทำการเก็บเรื่องเกี่ยวกับตัวแต้ม star เก็บแต้มดาว แล้วก็เพิ่ม tier ให้ถึง ยี่สิบ เนี่ย ผมก็จะได้รับบัตรใบนี้มาใช้งานกันนั่นเองนะครับ แต่ว่าบัตรใบนี้นั้นคือบัตรที่สามารถใช้ได้เฉพาะกับตัวตู้ที่ได้มีการระบุชื่อเอาไว้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเขียนว่าเขียนว่า Refined Form ใช่ไหมแสดงว่าก็ต้องใช้งานกับตัวตู้กาชา เอส จี ตู้นี้เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ได้รับบัตรใบนี้มาแล้ว ก็อย่าลืมมาทำการสุ่มตัวตู้กาชาตู้นี้กันด้วยกันละกันนะครับ เพราะว่าถ้าหากตู้หน้ามาปุ๊บแล้วเรายังไม่ได้ใช้งานบัตรไปเนี่ย ก็คือจะเสียสิทธิ์ไปเลยนั่นเองนะครับ อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการสุ่มประจำวันการสุ่มประจำวันนะครับไม่ได้มีผลอะไรกับตัวตู้กาชา Refined Form เลยนะ คือมันเหมือนกับเป็นตู้แยกจากกันนะครับ คือการสุ่มฟรีเนี่ยอ่ะก็จะเป็นการสุ่มประจำวันแบบตามปกติไป แล้วก็ของของรางวัลที่อยู่ในตู้ตู้นี้ มันก็จะเหมือนกับตัวตู้ณปัจจุบันตอนนั้นด้วยนั่นเองนะครับ แต่ว่าเวลาที่ทำการสุ่มแบบประจำวันทีละครั้งทีละครั้งเนี่ย มันจะไม่ได้มีการเพิ่มจำนวนโบนัส ไม่ได้มีการเพิ่ม step อะไรเลยนะครับโอเคครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับตัวตู้กาชา เอส จี ที่มาใหม่ในครั้งนี้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องที่มีการเตือนกันเอาไว้ก่อนที่ตัวตู้นี้จะหายไปนั่นเองนะครับ ก็คือจะมีเรื่องเกี่ยวกับตัวตู้กาชาที่มันจะอยู่แค่ สี่ สัปดาห์นะ คือตัวตู้ Refined Form เนี่ยจะอยู่ไปจนถึงวันที่ สิบสาม เมษายน สอง พันยี่สิบสอง นะครับซึ่งถ้าหากว่าใครที่ต้องการชุดอันใหม่ที่มาในครั้งนี้เนี่ยก็คือต้องสุ่มก่อนถึงวันนั้นนั่นเองนะครับเพราะว่าของเหล่านี้เนี่ยมันคือของที่จะไม่ได้ตามไปในตู้หน้านะแต่ที่เหลือเนี่ยยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดของตัวตู้ก่อนๆเอ่ยของใหม่ที่มาใหม่ในครั้งนี้เนี่ยก็อย่างเช่นถ้า hand pose ทั้ง สี่ แบบ แล้วก็จะมีเรื่องของตัวแผ่นเพลงนะครับแผ่นเพลงสองอันนี้เป็นเป็นของใหม่ที่มาในครั้งนี้ด้วย แต่ว่ามันก็ยังคงตามไปในตู้หน้านะ แต่ถ้าหากเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว อ่า accessory ที่เป็นเข็มกลัดอันนี้ จะมีเรื่องของ body paint สองตัว เรื่องของทรงผม Enzo Fit Hair แล้วก็จะมีชุดของชายชุดของหญิงทั้ง สอง แบบนะครับ มันคือของที่จะไม่ได้ตามไปในตู้หน้า ถ้าหากใครต้องการเนี่ยก็คือต้องทำการสุ่มภายในตู้นี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าหากใครที่มีการสุ่มเองก็จะมีการเพิ่มได้กับตัว Step Bonus แล้วก็ยังมีการได้รับของรางวัลถ้าหากว่ามีการสุ่มครบตามจำนวนด้วยนะครับ ก็คือจะมีของดีๆอย่างเช่นตอนสุ่มครบ ห้า ครั้ง สิบห้า ครั้ง สามสิบ ครั้ง แล้วก็ทุกๆ สี่สิบ ครั้งเนี่ยก็จะได้รับบัตรการันตีมา หนึ่ง ใบนั่นเองนะครับ เป็นบัตรที่เราสามารถดึงไอเทมชิ้นไหนก็ได้ในตัวตู้นี้ไปได้เลย หนึ่ง ชิ้นนั่นเอง แล้วก็ถ้าใครที่เล่นตัว Mission Pass นะครับ เล่นตัว Mission Pass ไปจนถึง tier ที่ ยี่สิบ ได้ ก็จะมีของรางวัลที่บัตรใบนี้ด้วยเช่นกัน แต่ว่าเป็นบัตรที่จะอยู่ในแถวสีทองนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการใช้งานเรื่องเกี่ยวกับตัวบัตรอาทอง หรือไม่ก็มีการใช้งานพรีเมียมก็ถึงจะสามารถได้รับบัตรใบนี้มาได้นะครับ แล้วก็บัตรใบนี้นั้นมันคือบัตรที่จะสามารถใช้งานได้เฉพาะกับตัวตู้นี้เท่านั้นด้วย ถ้าหากใครที่เก็บดองเอาไว้จนถึงตู้หน้า ก็คือจะหมดสิทธิ์การดึงไอเทมไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าให้ใช้ก่อนที่ตัวตู้นี้มันจะหายไปด้วยก็แล้วกันนะครับ ก็อันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือจะแนะนำว่าให้ใช้ในตอนที่ตัวตู้เนี่ยกำลังจะหายไปจะดีกว่านะครับ ด้วยความที่ว่ามันจะมีเรื่องเกี่ยวกับการสุ่มประจำวันอยู่หนึ่งครั้งใช่ไหมซึ่งถ้าบางคนแบบอาจไปมีการใช้งานบัตรการันตีไปแล้วใช่ไหมกดใช้งานไปปุ๊บดึงไอเทมต้องการไปแล้ว แล้วปรากฏว่าสุ่มประจำวันในครั้งต่อไปเนี่ยเราได้ของที่ต้องการมาพอดีก็อาจจะรู้สึกเจ็บๆนิดนึง แต่อันนี้ก็เป็นคำแนะนำว่าให้ใช้บัตรการันตีในวันสุดท้ายก็แล้วกัน แต่ถ้าใครที่แบบไม่ได้มีเวลาเล่นเยอะเนี่ยก็ให้ใช้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยจะดีกว่านั่นเองนะครับอ่านี่ก็คือรายละเอียดเกี่ยวกับตัวตุ๊กตา เอส จี ในครั้งนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมาสุ่มประจำวันทิ้งท้ายกันสักหน่อยนะครับว่าในวันนี้เนี่ยผมได้อะไรมาหนึ่ง สอง สาม อ๋อได้เป็นแผ่นเพลงอันเก่ามานะครับไม่ใช่ของใหม่นะอ่านี่ก็คือการสุ่มประจำวันนะครับที่มันก็จะมีการได้รับทั้งของใหม่ของเก่าปนกันไป แล้วก็ถ้าใครที่ต้องการของใหม่จริงๆเนี่ยก็คือทำการสุ่มเองไปเลย แล้วก็ได้รับบัตรการันตีมาใช้งานอะไรก็ว่ากันไปนะครับอ่านี่คือรายละเอียดเกี่ยวกับตัวตุ๊กตา Refined Form ในครั้งนี้ที่เป็นการนำชุดเก่าจาก pso ทู มาทำการ remodel ใหม่เป็นของฝั่ง New Genesis นั่นเองนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน